ครับท่านผู้ชมรายการอโรคยาสามัญประจำบ้านนะครับนะฮะ ถ้าอยากจะต้มข้าวต้มกินให้อร่อยนะครับต้มไม่เป็นนะครับนี่หาหนังสือเล่มนี้ไปเลยเดี๋ยวจะแจกให้นะครับจดหมายมา ส่งมาถึงอโรคยาสามัญประจำบ้านนี่นะครับนะ ส่งมาที่ บริษัท โทรทัศน์ดาวเทียมนะฮะ2539อาคารอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวครับชั้น6ซอยลาดพร้าว 81-83 ถนนลาดพร้าวแขวงเขตวังทองหลางกทม10310นะครับนะ เนี่ยข้าวต้มโอ้โหนั้นมีหลายตำรับหลายสูตรเลยนะครับนะ ถ้าท่านได้ไปเดียวครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรกินนะครับนะ นี่ตั้งกันมานี่ผมว่าออกมา หลายสิบเล่มแล้วนะเห็นไหมแจกกันไม่หวาดไหวนะอาจารย์นะ
ก็
ก่อนถึงปีใหม่นี่อีกกี่เล่มเนี่ย
มันอยู่ที่สำนักพิมพ์เขาอะ
แล้วอาจารย์พูดไปเยอะเนี่ยเขาก็เอาอาจารย์พูดออกมาทำอ่ะ
ก็ เฉพาะสำนักพิมพ์นี้ก็หลายหลายเล่มสำนักพิมพ์อื่นก็มีอีก
เหรอ หลายนี่อาจารย์พูดมากี่ปีเนี่ย
ถ้าเรื่องราวทั้งหมดน่าจะ20 กว่าปี
20 ปีเนี่ยเขาก็อัดเทปไว้ แล้วก็ไปถอดมา แล้วอาจารย์ไม่ลืมมันเลย
ตอนพูดรุ่นแรกๆไม่มีใครอ่านละ
เอาละ
เพราะมันยังไม่ดัง
โอ้เสียดายนะเหมือนกับหลง
เสียดายทำไม
เอาไอ้รุ่นแรกต้องพูดดีกว่า
ไม่ดีกว่า
เอา อาจารย์รู้เรื่องว่าไม่ดีกว่า
ก็มันยังไม่ดัง
อ๋อ
พูดตอนนั้น ไม่ค่อยมีคนเสียสตังค์ฟัง
เพราะอะไร
อ๋อก็ยังไม่ดังไง
ภูมิยังไม่แน่นเลย
ไม่ใช่ผมว่าแน่นมาตั้งแต่หนุ่มแล้ว
ไม่หรอก ก็หนุ่มแน่นโอ้โห นี่ถามจริงนะเดี๋ยวนี้อาจารย์ทำไมชอบมีมุกเยอะแยะอย่างนี้นะ
ไม่ใช่
อะ
คืออายุมากมันต้องมีค่าขึ้นไง
อ๋อ หมายถึงว่าไอ้รอยหยักสมองมันเยอะขึ้น
นอกจาก ก็ควรอย่างนั้นเพราะ
เอาอย่างนั้นนะ
รอยเหี่ยวมันก็เยอะด้วย
เฮ้ย
<laughs> คือต้องยิ่งแก่ยิ่งแพงอ่ะ
เอางั้นนะ
ครับเอาถูกไหมล่ะ
แกมีราคาโอ้มะพร้าวห้าว
ครับนั่นแหละ งั้นจะเรียกขิงแก่
ใช่ใช่ใช่ยกให้อาจารย์ไปเลย วันนี้จะคุยเรื่องอะไรไหม โรคต่อมลูกหมากโต
ครับ
ผู้ชายเป็นกันเยอะฟังทางนี้เลยนะครับนะเนี่ย
คือ
ต่อมลูกหมากโตเนี่ยมีทางแก้ไหมอาจารย์
ที่จริงผู้ชายอาจจะเช็คเรตติ้งแล้วอาจจะไม่ค่อยดูแต่ว่าคุณผู้หญิงต้องดูไว้
ทำไม
เพราะเขาไม่รู้ว่าต่อมลูกหมากเป็นไง
มีสามีขอดูได้
โอ้โห
ฮะ
ไม่เคยได้ดูเลยเชื่อว่าอยู่กันมาหลายสิบปี ขอดูต่อมลูกหมากสามีโอ้โห
<laughs> คิดได้ยังไง คิดได้ยังไงวะ
ไม่ผมดูจากบ้านผมอะภรรยาผมก็แต่งงานกันมา30 กว่าปีนะ
ไม่รู้ว่าโรคต่อมลูกหมากโตเป็นไงไม่รู้จัก
ในชีวิตแกไม่เคยขอดูต่อมลูกหมาก
เหรอ มัน
ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นของผมเลย
<laughs> แล้วหมอเขาเอามาจากไหนลูก
คือมันเป็นเอา ต่อมที่อยู่รอบท่อปัสสาวะ
อยู่ข้างใน
ครับมันมีหน้าที่เหมือนกับ
ใช่ไหม
ที่จริงมันเกี่ยวพันกับการผลิตอสุจิ นะครับถ้าในทิศ
ฉี่ไม่ค่อยออกเลยเขาเรียกต่อมลูกหมากโตเขาบอกเป็นกันเยอะ
ครับ
อายุมาก
คือทางแพทย์ฝรั่งเขานึกว่าต่อมลูกหมากมันมีหน้าที่คุมไม่ให้สเปิร์มเกาะเป็นก้อนคือให้ไปเป็นสายๆไม่ต้องไปเป็นลูกๆอะไรอย่างเงี้ยที่จริงมันไม่เกี่ยว แต่หมอฝรั่งเขาว่างั้นนะ
แล้วหมอพื้นบ้านว่าไง
หมอไทยเนี่ยต่อมลูกหมาก มันก็คือ มันจะต้องใช้ชีวิตให้สมดุล ต่อมลูกหมากจึงจะปลอดภัย
มันยังไง
หมายความว่าคนจะป่วยเพราะว่า ใช้สเปิร์มมากไป
อืม
ต่อมลูกหมากมันเกี่ยวข้องกับการผลิตสเปิร์มอะไรที่มันต้องผลิตเยอะมันก็ป่วย
อ่า อืม อ่า
กับไม่ใช้สเปิร์มเลย
อ่า
ต่อมลูกหมากก็ป่วย
อ่า
อุตส่าห์ผลิตมาไม่ยอมใช้
แล้วเวลาไปหาหมอก็จะผ่าตัดเลยลูกเดียว
ไม่ใช่คือต้องให้มันบวมพอมันบวมแล้วเนี่ยมันไปเบียดท่อปัสสาวะมันฉี่ไม่ออก
มันทำไมจึงบวม
ก็บอกแล้วมันเกิด ภาวะสองอย่างอ่ะ คือใช้สเปิร์มมากไปมันก็เลยบวม
บางคนเขาบอกเขาไม่มีเมียแล้วจะไปสเปิร์มยังไง
ก็นี่ใช้น้อยไปไง
ใช้น้อยก็เป็น
เป็น
อ้าว
เอาพระนี่เป็นกันเยอะมากตอนนู้น
ก็นี่เขาถึงบอกไง
ก็นี่ไง ยิ่งไม่ใช้เลยยิ่งเป็นแน่นอน
มันอาจจะเกิดจากว่าพระสงฆ์องค์เจ้าไม่นุ่งเกงในหรือเปล่ามันก็เลย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับเรื่องนุ่งไม่นุ่งเกงใน เพราะคนที่ถึงนุ่งก็เป็น
นุ่งก็เป็น
ใช่
เหตุผล
ก็ผมบอกแล้วว่าในตำราแพทย์พื้นบ้านเนี่ยนะเขาพูดถึงว่าต่อมลูกหมากมันจะพิการคนโบราณชอบใช้คำว่าพิการ
อืม อืม
นะครับ ต่อเมื่อมันผลิตสเปิร์มมากไป
อืม
หรือผลิตน้อยไป ในทางแพทย์จีนเนี่ยตัวสเปิร์มเนี่ย เขาจะไม่ค่อยใช้งานกันเช่นในความเชื่อของลัทธิเต๋า
อืม
เขาจะฝึกสมาธิเพื่อดึงกรดอะมิโนที่จะมาสร้างสเปิร์มขึ้นไปเลี้ยงสมองแทน
ตัดตอนเลย
ใช่ครับ
ไม่ให้ลงล่างขึ้นบนเลยอืม
ใช่ครับอันนี้ก็จะได้ประโยชน์ เพราะถ้าคนหมกมุ่นในเรื่องนี้จะไม่ค่อยใช้สมองแล้ว
แล้วจะทำยังไงเต๋าก็ฝึกยังไงเคยฝึกไหมอาจารย์
ฝึก
ทำไงเนี่ยน่าสนใจ
อาจารย์แบบจะฝึกเดี่ยวหรือฝึกคู่
ฝึก มันมีฝึกคู่อ่ะ
ฝึกคู่เนี่ยนะครับในลัทธิเต๋าเนี่ยเขาเรียกว่านิกายตันตระ ต้องใช้ผู้หญิงผู้ชายฝึกคู่กัน
ใช่ตันตะ
อาจารย์เคยดูมังกรหยกไหม
เคย
ตอนที่เอี้ยก้วยกับเซียวหนึ่งเล่งอ่ะ
เจ้าเด็กนึ่งเจ้าเด็กนึ่งไม่ใช่เด็กน่อง
เซียว <laughs> ไม่รู้แค่นึ่งอะไร
เออ
โอเค นั่นแหละนั่นแหละเขาฝึกท่าตันตะ แต่ทำไม่เหมือน
อ๋อ ไม่เหมือนเหรอ
เพราะในหนังสร้างตามความเป็นจริงไม่ได้
อ๋อเหรอถ้าทำจริงทำไง
มัน โอ้มันต้องประกบกัน ไอ้นั่นมัน ในฉากนะก็แค่เอามือยันกันซึ่งมันไม่ถูกจริงๆแล้วต้องเอาสะดือยันกัน
เอามือยันกันเอามือยันกัน อ๋อหนังทำไม่ได้
ทำไม่ได้
มันทำไม่เนียน
<laughs> แล้วมันไม่เห็นอะสะดือยันกันเป็นไงแต่มือมันเห็นเนี่ย
แต่ที่อธิบายให้เห็นชัดแล้วอย่างเงี้ย
อ้าว
วิธีการฝึกคู่ต้องเอาสะดือชนกัน
ใช่ครับ
ก็ต้องไม่ใส่เสื้อผ้าสิตันตะเนี่ย
เอาใส่แล้วสะดือจะชนกันได้ไง
นั่นแหละสิ
โอ้อาจารย์ก็ซักให้ผมไปถึงนู่น
<laughs> ไม่คือบางคนสะดือจุ่นเนี่ยมันทำได้เนี่ยอ้าว
เดี๋ยวเอาไว้ภาคพิเศษเลยวะ หา
เอาฝึกเดียวฝึกเดียว
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวผมจะหาพรีเซนเตอร์มาเลย
ไม่เอาฝึกเดียวเอาฝึกเดียวไม่ฝึกเดียว
ฝึกเดียวเนี่ยก็มันจะเกี่ยวพันกับการเคลื่อนย้ายพลังงานเขาเรียกว่าถ้าในทางจีนเขาเรียกการโคจรพลังรอบใหญ่
เออเออ
ทางทิเบตเนี่ยเรียกว่า พลังสุริยันจันทรา
เออ
สุริยันก็คือหยางความสว่าง
เออ
ความร้อน
เออ
จันทราก็คือเย็นความมืดอะไรอย่างเงี้ย
ทางโหราศาสตร์ก็คือว่าสุริยันก็คืออาทิตย์พระอาทิตย์จันทราก็คือพระจันทร์
อาจารย์สอนมาว่า
เออ
หยางคือทิวา
เออ
เห็นไหม หยินคือโหราคือกลางวันอ่ะคือทิวากลางคืนโหราเอามารวมกันก็เลยเป็น
เออ
อะไรไม่ใช่โหราเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่แล้ว
เอามัวแล้ว ทิวากลาตี
ก็ผมยังงงอยู่เนี่ยเอาโหรามาจากไหน
เอาตอนเช้ามาก็มี
ที่วาราตรี
ตอนเช้ามาก็เอาโหคนทักกันใช่ไหมล่ะ
จริงๆนะโหราศาสตร์มันคำเต็มว่าอโหราตรีอโหคือกลางวัน
ครับ นั่นแหละ
ราตรีกลางคืนนี่คือศาสตร์โหราศาสตร์ที่ไปตัดหัวท้ายออก
ใช่ นี่ที่ถูกต้องอย่างนี้นะครับ
เรื่องเดียวกัน
ผมแกล้งพูดผิดเพื่ออาจารย์จะชี้แจงมั่ง
อาจารย์นี่เข้าใจนะปล่อย แล้วอะไรไงฝึกเดียวทำไงอาจารย์ ฝึกเดียว
ก็ เรื่องพลังเนี่ยนะครับถ้าอธิบายท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เข้าใจคือ พลังเนี่ยมันมีสภาพเป็นประจุไฟฟ้าลบ
เข้าใจนี่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เอาเวลาเอา
แล้วมันจะวิ่งตามเซลล์ประสาทนะครับยกตัวอย่างว่าอันนี้เป็นเซลล์ประสาทคนข้างในจะเป็นโพรงกวงนะครับเป็นโพรงกวงมีประจุบวกอยู่รอบๆเซลล์ประสาทก็เป็นประจุไฟฟ้าลบนะครับ มันก็จะโคจรตามร่างกายได้โดยใช้จิตชักนำไปได้ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพลังมันยังอยู่ข้างนอกอยู่ตามต้นไม้ตามจักรวาลตามภูเขาอะไรเงี้ยนะครับ พลังที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มัน เราไม่คุ้นว่าในพุทธศาสนาก็มีชื่อพลังนี้อยู่
ชื่ออะไร
เราเอาคำที่คุ้นก่อน
อ่าอ่าอ่า
นะครับ
อ่า
ถ้าบางคนศึกษามาทางสายฝรั่ง
อ่า
เขาจะบอกว่าพลังที่มันวิ่งอยู่ในตัวเนี่ยคือพลังชีวิต
อ่า
ใช้ชื่อว่า vitality force
อ่า
นะครับ
อ่า
แต่ถ้ามันอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังที่มนุษย์สามารถซึมซับมาใช้ได้เรียกว่าพลังจักรวาลหรือ universal force
อ่า อ่า อ่า
นะครับทางแขกก็จะเรียกว่าปราณ
ปราณ
นะครับคนไทยไปเรียกตามแขกว่าลมปราณ
ลมปราณ
คนญี่ปุ่นเรียกคิ
ขี้
คนจีนเรียกชี
เรียก
เวลา
ขี่มันขี่ไม่ชี้
แล้วแต่บางคนออกเสียงฉี่หรือขี่แล้วมันก็ใกล้กันเรียกใกล้กันละ
ไอ้บาง คนไทยเรียกขี้นะเรียกขี้นะ
ขี้ แล้วทั้งขี้กับฉี่ก็ใกล้กัน
อาจารย์เคยสังเกตไหมถ้าผมเรียนภาษาจีนเนี่ย
ครับ
คำว่าขี่มาจากอะไรรู้ไหม
ครับ
มาจากตัวหนังสือ ขี่เนี่ยนะ
ครับ เอาตกลง
ผมจะให้อาจารย์ดูไงว่ามันมาจากตัวนี้
<laughs> คือ
เนี่ยขี่เนี่ยขี่ในตัวเนี้ย
คือ ผมก็ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีแหละ
ดูจะบอกอาจารย์อธิบายตัว
เอาแล้วมันขี่กันตรงไหนอะ
ขี่แล้วสิอ่ะขี่มันคืออะไรดูตัวนี้เขาเรียกขี่ไงเขาอ่านว่าขี่ใช่ไหมไอ้ตัวบนเนี่ยคนนัง
ครับ ครับ
ไอ้ตรงไอ้นี่ตรงนี้มาเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงนี้ไอ้ เนี่ยมาเป็นลมมาจากคำว่าห่วง และตรงนี้มาจากคำว่าบัก
ครับ
กระจุยกระหวย ก็เลยรวมไว้เนี่ย ห้าธาตุอยู่ในร่างกายคนเขาเรียกว่าขี่
อ๋อ ครับ
เนี่ยภาษาจีนเขาเอามารวมเป็นตัวหนังสือ
ครับ
เนี่ย
ในภาษาพระเนี่ยเขาเรียกว่าอัจฉัตอุตุกับพหิทธอุตุ มันแต่ว่า
เขียนยังไงอาจารย์เขียนยังไง
อย่าเขียนเลยไม่มีเวลาแล้ว <laughs> ก็สรุปว่าถ้าเราไม่หมกมุ่นในเรื่องของการอารมณ์ชักนำพวกนี้ไปเลี้ยงสมองเนี่ยจะอายุยืนยาวสมองก็ดีไม่ค่อยเสื่อมง่าย
เราลองฝึกเองได้ไหม
ฝึกได้เอา
อาจารย์ลองฝึกง่ายๆ
ไม่ใช่ไม่ได้แล้วเอาไว้เป็นภาคพิเศษช่วงวันอื่นวันนี้ให้สรุปเรื่องต่อมลูกหมากเนี่ย
ก็นี่เอาไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่เกี่ยว
เอาโนจะรักษาต่อมลูกหมากไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาตายแล้วด้วย
คราวนี้อย่างที่บอกว่าต่อมลูกหมากถ้ามันใช้งานเยอะไปมันก็จะมีปัญหาไม่
มีอะไรไหมพวกสมุนไพรที่เอามากินช่วยง่ายๆเนี่ย
ตัวดูแลต่อมลูกหมากเลยนะครับ ถ้าในทฤษฎีแพทย์ฝรั่งเนี่ย เขาต้องกินสังกะสี
เอาเรื่องกินสังกะสีแล้ว
นะครับ เพราะสังกะสีเป็นตัวบำรุงต่อมลูกหมาก
อ๋อมันมีในอะไรบ้างเนี่ย
รวมทั้งต่อมไทรอยด์ด้วย
มีเครื่องในอาหารอะไรบ้าง
อาหารก็คือ
ไอ้ข้าวหมากมีไหม
มีครับ
ข้าวหมากก็มีนะ
ข้าวหมากมีสับปะรดมี
เออ
ดอกมะรุมกระชาย
มี
อย่างเงี้ยจะมีแร่ธาตุสังกะสีในหอยนางรมหอยแมงภู่ปิงทะเล
ก็มี กินได้
ครับ
กินเพราะตอนลูกหมากโตกินได้นะ
เพราะว่าสังกะสีเนี่ยมันทำให้มีกำลังวังชาแล้วเราจะไม่แก่ง่าย
อ๋อ
นะครับต้อง
กินทุกวัน
คนก็ถึงบอกไงว่ากินหมูกำลังถอย กินหอยกำลังดี
<laughs> คำนี้เก๋เลยนะ
เอา <laughs>
กินหมูกำลังถอยกินหอยกำลังดี
พอมันมีสังกะสีอย่าคิดมาก
ไอ้พวกนี้หัวเราะเนี่ยนิสัยไม่ดี มันคิดอกุศลนะ
ไม่มันกินแต่หมูไง
ใช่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 
มันเตือนหน่อย หรืออยากกินหอยได้มั้ง
มันไม่มีเงินกินหอยเพราะหอยแพง
ครับ
โอ้โห ไอ้หอยนางรมใช่ไหม
หอยนางรม
หอยสุราษฎร์หอยใหญ่อะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่ก็มี
ก็ คืออย่าไปห่วงหอยใหญ่คนโบราณเขาสอนว่าเบี้ยน้อยก็หอยน้อย
หอยทุกชนิดนะ
ครับได้ทั้งนั้นแหละ
ได้หมดเลยนะ
ครับ
หอยนางรม หอยลายก็ได้ ถ้าเป็นหอยได้หมดใช่ไหมอย่างเงี้ย
ก็ได้ ครับ
แน่ใจนะ
ได้หอยลายได้
อาจารย์อย่าอึ้ง
คราวนี้ผู้ชายไม่ใช่ผมห่วงว่าพอพูดหอยลายผู้ชายมันไม่เคยกินกัน
ทำไม
เอ้าเขาเรียกหอยผัวเบื่อ
ท้องลายอะไรคนละเรื่องนะอาจารย์นะ
ไม่ใช่โอ้โห
ไปกันใหญ่แล้ว
เอาถามจริง
ถามจริง
เวลาสั่งกับข้าวไปร้านตามสั่งกันนะ
ๆหอยผัดหอยลาย
ผัดผัวเบื่อ
มีผมไม่เคยสั่งนะ
อาจจะ
ผมสั่งแต่ผักหอยลายนะ
หอยมันก็ลายทุกตัวมีหอยที่ไหนมันไม่ลายอ่ะ แต่ถ้าบอกว่าผัดผัวเบื่อเนี่ยเขาจะหยิบถูกหอยเลยล่ะ
จริงหรือเปล่า
เอาแล้วหอยแครงลายไหม มันก็มีลายของมันไง
ก็ ออกลายมันเป็นมีมันนั่นมันก็
แล้วหอยหวานเนี่ยมีลายไหม มันก็มีลายทุกหอยอะไร หอยของผู้มีลายไหม มันก็ลายฟ้าๆเขียวๆ
มันก็มีลวดลายนะมันมีออก
ครับแต่ถ้าบอกว่า สั่ง
ร้านไหนเนี่ยถ้าเดี๋ยว
ร้านตามสั่งเราไม่สั่งอะไร
อาจจะลองดูถ้าไม่มีมันตะหลิวตีหัวผมอ่ะผมต้องมา
ผัดผัวเบื่อไปสั่งผัดผัวเบื่อเนี่ยมันจะหยิบหอยถูกชนิดเลยล่ะ แล้วลองไม่ได้หอยแมงภู่หอยนางรม
ได้นะ เอาละเดี๋ยวจะลอง
หรือไม่งั้นไปตามร้าน มันถ้าอยากจะกินมังสวิรัตินะ กิน ยำเมียเบื่อ
ยำเมียเบื่อ
ใช่
ยำอะไรยำเมียเบื่อ
มะเขือเผา
ผมว่าอาจารย์เปิดร้านอาหารได้แล้ว แล้วขึ้นเมนูอาหารงี้นะรับรอง
ครับ
ลูกค้าตึมเลย พักสักครู่ครับ
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ